สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอเต้อีกครั้งนะคะ กับช่องของเรา Drtae Usanee นะคะ ช่องที่นำเสนอสาระดีๆ เพื่อให้คุณสวยสุขภาพดีอย่างฉลาดค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หมอนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำเกี่ยวกับ brain health นะคะ หรือว่าการดูแลสมองป้องกันสมองเสื่อมเนาะแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งแม้เราจะดูแลตัวเองดีแล้วก็ตาม แต่ว่าอยู่นอกเหนือความควบคุมของเรา นั่นก็คือภาวะความผิดปกติทางสมองนะคะ ซึ่งเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ อย่างเช่น ความผิดปกติของเส้นเลือดสมองที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งอาจจะเป็นภาวะที่ life threatening เป็นภาวะฉุกเฉินก็คือสามารถอันตรายได้ถึงชีวิตนะคะ อย่างเช่น AVM หรือ arteriovenous malformation หรือว่า cerebral aneurysm หรือเส้นเลือดโป่งพองในสมอง ที่ทำคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไม่มองข้ามสิ่งนี้อยากให้ช่วยแชร์กันออกไปนะคะ เพื่อเพิ่ม awareness นะคะ แล้วก็เพิ่มการคัดกรองเพื่อลดการสูญเสีย โดยคลิปในวันนี้เนี่ยหมอทำอุทิศให้กับเพื่อนรักของหมอคนหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนสมัยสตรีวิทย์สมัยมัธยมนะคะ ชื่อเปิ้ลนะคะ ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 30 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ด้วยเส้นเลือดในสมองแตกจาก AVM หรือ arteriovenous malformation ทีนี้เจ้า AVM มันคืออะไร AVM หรือ arteriovenous malformation มันคือความผิดปกติของเส้นเลือดนะคะ ในสมองซึ่งเป็นมาตั้งแต่กำเนิด เป็นการต่อตรงนะคะของเส้นเลือดแดงหรือ artery นะคะ เข้ากับเส้นเลือดดำหรือว่า vein โดยตรงโดยไม่ผ่านระบบเส้นเลือดฝอยหรือว่า capillary system ปกติเส้นเลือดปกติเลยเนี่ยนะคะ เส้นเลือดแดง artery เป็น high pressure system ก็คือมีแรงดันสูงเลยนะคะ จะนำออกซิเจนนำสารอาหารเนี่ยนะคะ ไปอย่างเนื้อเยื่อเนาะ ซึ่งก็จะไปต่อกับ capillary หรือระบบเส้นเลือดฝอยนะ ซึ่งก็จะเข้าไปสู่เนื้อเยื่อ แล้วก็จะช่วยลดทอนแรงดัน ก่อนที่จะไปต่อกับระบบ vein หรือเส้นเลือดดำที่ออกจากเนื้อเยื่อ ซึ่งเป็นระบบที่มีความดันต่ำนี่ปัญหาก็เกิดสิเมื่อระบบ high pressure system มันดันไปต่อตรงกับระบบที่เป็น low pressure system หรือความดันต่ำความดันสูงกับความดันต่ำตรงรอยต่อเนี่ยที่มันมีความต่างของแรงดันก็มีโอกาสที่จะเกิดการแตกเกิดขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีอาการอะไรนะคะ อย่างมากก็มีปวดหัวนิดหน่อยนะคะ มีอาการหนักๆจริงๆก็คือแตกเลย อุบัติการณ์การเกิดเนี่ยมันค่อนข้างต่ำ อุบัติการณ์ของโรคเนี่ยอยู่ที่1ถึง1.4 ต่อแสนประชากร แต่ว่าไม่สามารถหาข้อมูลในไทยได้นะคะว่าอุบัติการณ์ในไทยจริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่ ซึ่งจะรู้ได้เนี่ยต้องทำ MRA หรือทำ angiography หรือ DSA Digital Subtraction Angiography เท่านั้นก็คือการฉีดสี แต่ก็ไม่ได้แนะนำนะคะว่าให้ทำการฉีดสีเป็นการ screening เพราะว่ามันเป็น invasive procedure นะคะ มีโอกาสที่คนไข้จะแพ้สารฉีดสีได้นะมัน MRA ก็ดูเป็น option ที่ดีกว่านะ แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ได้ทำกัน อีกภาวะหนึ่งซึ่งเป็นอันตรายได้ถึงชีวิต ซึ่งเกิดจากภาวะความผิดปกติของเส้นเลือดในสมองแต่กำเนิดนะคะ นั่นก็คือ cerebral aneurysm นะคะ หรือการโป่งพองของเส้นเลือดในสมอง ซึ่งมันเกิดจากผนังของเส้นเลือดแดงที่ไม่แข็งแรง เมื่อมันต้องรับ pressure นะคะจากเส้นเลือดแดงนะคะ โดยเฉพาะตรงจุดที่มันจะแตกกิ่งออกเนี่ยนะคะเรียก branching อ่ะตรงเรียก bifurcation เนี่ยนะคะ มันเกิดโป่งพองเป็นถุงนะคะซึ่งมันเสี่ยงกับการแตก โดยส่วนใหญ่มันก็จะมักเจอในเส้นเลือดใหญ่ๆนะคะ โดยเฉพาะที่ฐานสมองหรือว่า Circle of Willis นั่นเอง โดยอุบัติการณ์การเกิดของเจ้า cerebral aneurysm เนี่ยสูงกว่า AVM นะคะ ในไทยพบอุบัติการณ์การเกิดเนี่ยอยู่ที่ 2%ค่ะ และด้วยนะคะตำแหน่งที่มันเกิดเนี่ยมันมาเกิดในเส้นเลือดแดงใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันได้แตกแล้วเนี่ยนะคะมันก็เหมือนท่อแตกนะคะ ก็จะมีเลือดออกมาโหฬารนะคะเพราะเนี่ย prognosis นะการทำนายโรคเนี่ยนะคะไม่ค่อยดีนะคะ เมื่อมีการแตกของเส้นเลือดก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างนะคะจากเส้นเลือดในสมองแตกในคนที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูง แล้วเกิดเส้นเลือดแข็งหรือที่เรียกว่า atherosclerosis คือเวลาเราไขมันในเลือดสูงนะคะมันจะเกิด plaque นะคะไม่ว่าจะเป็น plaque จากไขมันแคลเซียมที่ไปเกาะที่เส้นเลือดคือผนังเส้นเลือด ไม่ว่าจะเป็นจากปัจจัยเสี่ยงไขมันในเลือดสูงเอง ความเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้เกิดเส้นเลือดแข็ง ซึ่งพวกนี้มันมักจะเกิดในส่วนปลายของเส้นเลือดนะคะ อย่างเช่นเจอบ่อยใน basal ganglia brain stem มักจะเป็นเขาเรียกว่า small penetrating artery นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อันตรายเนาะ แต่ว่าปริมาณเลือดที่ออกส่วนใหญ่มักจะน้อยกว่าเพราะมันเกิดในเส้นเลือดเส้นเล็ก เวลาไขมันมันมาพอกอะค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะเอฟเฟกกับเส้นเลือดที่มันเล็กก่อนเนาะ ตรงส่วนปลายก่อนนะคะ เส้นเล็กเวลามันตีบอะลูเมนมันเล็กเนี่ยมันก็จะเพิ่ม pressure ถ้าเกิด เส้นเลือดมันขาดความยืดหยุ่น มันก็มีโอกาสที่จะทั้งตีบแล้วก็แตกณจุดนั้นนะคะ นี่คือเป็นความแตกต่างกันของ nature หรือที่มาของปัญหาของเส้นเลือดสาเหตุการเกิด cerebral aneurysm เนี่ยมีได้หลายอย่าง แต่ที่พบได้บ่อยที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งมีผลนะคะกับความแข็งแรงของผนังเส้นเลือด ซึ่งก็รวมไปถึงโรคทางพันธุกรรมนะคะที่มีผลกับการสร้างคอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการสร้างความแข็งแรงให้กับผนังเส้นเลือด อย่างเช่นกลุ่มโรค Ehlers-Danlos syndrome Marfan syndrome แล้วก็รวมไปถึงคนที่มีโรคถุงน้ำที่ไตอย่าง polycystic kidney disease นะคะก็จะพบร่วมกับการมี cerebral aneurysm ได้ นอกจากนั้นก็มีปัจจัยอื่นๆนะคะที่จะไปมีผลกับผนังเส้นเลือดนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นทีหลังภายหลังได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง การสูบบุหรี่ การติดเชื้อเป็นต้น แต่ว่าก็เจอได้น้อยกว่าในกลุ่มแรกมาก ส่วนใหญ่มักจะเจอเป็น condition ที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่ง cerebral aneurysm เนี่ยเหมาะกับเจอกับคนใกล้ตัวถึง 2 คนเลยนะคะ นั่นก็คือคนไข้ในร้านนะคะ มีอยู่เคสหนึ่งเนี่ยอายุ 30 ต้นนะคะ เคสเนี้ยรักษาได้เร็ว แล้วก็เจ้าตัว aneurysm เนี่ยอยู่ในบริเวณที่ผ่าตัดได้ไม่ยากนะคะ คนไข้สามารถกลับมาใช้ชีวิต แต่ยังไงก็ยังมีอาการชักนะคะยังต้องรับประทานยากันชักอยู่ ส่วนในเคสที่2เนี่ยก็เกิดเส้นเลือดในสมองแตก ปรากฏว่าขณะไปอยู่ที่โรงพยาบาลก็มีการแตกเพิ่มก็คือมี aneurysm หลายจุดอยู่ในศีรษะนะคะ ซึ่งตอนนี้คนไข้ก็คือไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้เนาะ ต้องเจาะคอ ต้องมีคนดูแล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่อันตรายมากเนาะ ก็คือจริงๆเนี่ยตอนที่เจอ2เคสนี้เนี่ยตัวหมอเองเนี่ยก็คือตกใจในระดับหนึ่งละ ตอนนั้นก็อยากจะรีบวิ่งไปตรวจในทันทีเลย แต่ก็ยุ่งๆเนาะ ไม่ได้นัดสักทีจน มันตีวงแคบเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จนมาเป็นเคสของเพื่อนสนิทหมอนี่เอง ซึ่งเป็น AVM rupture นะ เราก็คิดว่ามันแบบโอกาสเจอได้แบบยากมากนะแต่มันก็เจอคนใกล้ตัวเราอะเอาตอนเนี้ย3คนเนี่ยในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้หมอเนี่ยเหมือนมีแรงกระตุ้นอย่างมากในการที่จะไปตรวจในทันที ถ้า imagine เพื่อนหมอก็คืออายุเท่าหมอเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ 46 เนาะ ซึ่งก็ดูแข็งแรงไม่อ้วนนะคะ มีปัญหาไขมันในเลือดสูง ไม่ได้รักษามา 10 ปีเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าปัจจัยนี้ด้วยอาจจะเป็นตัว trigger ด้วยหรือไม่ เพราะว่าภาวะไขมันในเลือดสูงเองเนี่ยมันก็ทำให้ผนังมันอาจจะมีการแข็งเกิดขึ้นเนาะ มันอาจจะเป็น trigger หรือไม่เนี่ยบอกไม่ได้ แต่ว่ามันก็มีระเบิดเวลาอยู่ในหัวเนี่ยแหละค่ะ เนาะ จริงๆสาเหตุเนี่ยที่จะเป็น trigger ให้กับเจ้าตัว AVM หรือแม้กระทั่ง aneurysm เนี่ยนะคะให้มันแตกก็คือความดันเนาะ ความดันสูงก็มีความเสี่ยงนะคะ ในบางช่วงที่ความดันสูงเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะทำให้เจ้าตัว AVM หรือภาวะผิดปกติของเส้นเลือดต่างๆเนี่ยมันแตกได้ ทำให้เมื่อหมอเจอหลายๆเคสรวมกันเนี่ยนะคะ มันก็ alarm หมอแบบเบอร์สุดแล้วอะสุดท้ายหมอก็เลยได้ไปทำ test มานะคะว่า จะ rule out นะคะ เจ้าตัวกลุ่มเส้นเลือดผิดปกติในสมองไม่ว่าจะเป็น AVM หรือว่า aneurysm ในสมองเนี่ยนะคะว่ามันจะตรวจอะไรกันดีก็จะมาแชร์ว่ามันมีตรวจอะไรกันบ้างนะ หลายคนไปตรวจ check up นะก็เลือกแพ็กเกจที่ high สุดแล้วก็คิดว่ามันแบบ ครบถ้วนละ คิดว่าเราได้ตรวจทั้งร่างเราแข็งแรงดีแล้ว แต่จริงๆเนี่ยในแพ็กเกจตรวจร่างกายทั่วๆไปเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีสแกนสมองอะไรเนาะอะไรที่ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่เป็น เพราะว่าจริงๆเนี่ยสอง condition นี้เนี่ยนะคะ ไม่สามารถตรวจได้จากการเช็คเลือดนะคะ ต้องทำสแกนเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสรุปว่าเราแข็งแรงดีไม่มีอะไรในหัวก็ไม่ได้ ส่วนใหญ่ที่เจาะเลือดมักจะเป็นการ screening ระดับไขมัน หรือภาวะความเสี่ยงของการเกิด เส้นเลือดแข็งหรือ atherosclerosis นะคะ มันก็ไม่ได้บ่งบอกนะ ไม่มีการตรวจเลือดอันใดที่จะบ่งบอกว่าเรามีกลุ่มเส้นเลือดผิดปกติในสมองตั้งแต่กำเนิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถบอกได้นะคะ ต้องสแกนเท่านั้น ที่ทำคลิปนี้มาเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการให้คน panic นะคะ แต่อยากให้เพิ่ม awareness ว่ามันมีโรคแบบนี้นะ บางคนมีอาการปวดศีรษะเรื้อรังนะบางทีก็รับทานแต่ยาแก้ปวดไปเรื่อยๆนะหรือทานยาไมเกรนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มโรคของเส้นเลือดเนี่ยในหลายๆคนก็มีอาการนำด้วยอาการปวดศีรษะนะคะ ถ้าใครที่ปวดศีรษะเรื้อรังมาเป็นเวลานานๆได้ทำ test สักนิดนึงเนี่ยมันก็ทำให้เรามั่นใจนิดนึงนะคะว่าการปวดศีรษะนั้นเนี่ยนะไม่เป็นอะไรที่เป็นอันตรายถึงชีวิตเนาะก็ มาแชร์ให้ฟังนะคะ สิ่งที่หมอคิดเสมอเลยก็คือ อะไรที่เราไม่เห็นไม่ได้แปลว่าเราไม่เป็นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เห็นอะไรที่อยู่ในร่างกายทั้งหมดว่ามันดีมันโอเคนะหมอจะสบายใจมาก อันนี้หลายคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับตัวหมอแล้วเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าไปออกกำลังกายนะคะ หรือทำกิจกรรมอะไรได้รู้สึกว่าสบายใจมากขึ้น จริงๆเนี่ยตอนไปเนี่ยก็คืออยากจะถ่ายแบบวิดีโอมากเลยนะอุตส่าห์ได้ตรวจกับ เพื่อนนะคะที่เป็นรามารุ่นเดียวกันนะซึ่งเป็นคุณหมอ neuro med อยู่ที่โรงพยาบาลนี้เนาะแต่ว่าได้ทางสอบถามทางโรงพยาบาลไปแล้วว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอเลยว่าติดเรื่อง PDPA เอยอะไรเอยอะไรเงี้ยก็คือไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอเลยในขณะที่เขาไปตรวจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมากับความแห้งๆเนาะก็จะมาแชร์แบบผลให้ดูว่าไปตรวจอะไรมาบ้างเนาะก็จะมีผลมาให้ดูนะคะ จริงๆแล้วในการไปตรวจเนี่ยหลายๆโรงพยาบาลก็มีแพ็กเกจให้เลือดเยอะๆเลยแต่ว่าหลักๆที่จริงๆที่อยากทำก็คือ MRI กับ MRA เนาะแต่ทีนี้เนี่ยในบางโรงพยาบาลก็จะมีแพ็กเกจอย่างอื่นเสริมซึ่งที่เลือกทำที่นี่นะปัจจัยที่1ก็คือมีเพื่อนอยู่ที่นี่อันที่2ก็คืออาจจะจ่ายเพิ่มมาอีกนิดหน่อยแล้วหมอได้ตรวจอย่างอื่นซึ่งได้ข้อมูลที่หมอต้องการเพื่อได้ดูภาพรวมของสุขภาพสมองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็เลยเลือกทำกับที่นี่เท่านั้นเองนะคะโดยที่ไปตรวจเนี่ยก็จะมี MRI MRA นะคะ Carotid Doppler Ultrasound Transcranial Doppler Ultrasound นะคะมี EKG มี ABI มีการตรวจเลือดเล็กน้อยก็เป็นกลุ่ม screening เกี่ยวกับไขมันนะคะแล้วก็ screening เบาหวานแล้วก็มีค่าไตนิดนึงนะคะซึ่งโดยรวมแล้วก็คือได้ข้อมูลสุขภาพของสมองได้ครอบคลุมสิ่งที่หมออยากรู้ได้ค่อนข้างดีค่ะแต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเราจะไปทำสแกนสมองเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องตรวจกับคุณหมอก่อนนะเพื่อให้คุณหมอเขาประเมินความเสี่ยงว่าเราเหมาะที่จะตรวจแพ็กเกจไหนรวมด้วยนะคะอันที่1อันที่2มันต้องนัดนะคะเพื่อที่เราวันที่เราไปตรวจเนี่ยนะคะเราจะได้ทำทั้งหมดเนี่ยนะคะภายในวันเดียวกันโดยที่ไม่ต้องเสียเวลานะคะทั้งตรวจเลือดหรือว่า สแกนสมองไปพร้อมกันเนาะวันนั้นหมอไปตั้งแต่ประมาณ 8 โมงเช้านะคะก็ทำเสร็จก่อนเที่ยงแล้วกลับมาทำงานได้แบบปกติเลยก็ตัวแรกเลย MRI หรือว่า Magnetic Resonance Imaging นะคะเป็นการตรวจที่ non invasive ก็คือไม่มีเข็มแทงเข้าไปนะคะไม่ได้มีรังสีเนาะเป็นการใช้คลื่นแม่เหล็กหรือ magnetic field บวก radio wave แล้วก็ใช้ computer technology นะคะในการทำให้เกิดภาพที่เป็น high resolution ที่ทำให้เราเห็นเนื้อเยื่อนะคะในอวัยวะที่เราตรวจซึ่งอวัยวะที่เราตรวจในวันนี้ก็คือสมองนะคะซึ่งก็จะแตกต่างกับการทำ เอ็กซเรย์หรือว่า CT scan นะซึ่งในกลุ่มเอ็กซเรย์กับ CT scan เนี่ยมันจะมีรังสีนะหรือว่า ionizing radiation ซึ่งถ้าเรา expose หรือเราได้ไปมากๆเนี่ยนะคะ DNA ของเราก็จะมีโอกาสที่จะมีผลกระทบนะคะทำมากๆก็มี concern เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้แต่เจ้าตัว MRI เนี่ยไม่มีรังสีมันงั้นทำหลายครั้งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเราเลยเรียกมันว่าเป็น non invasive imaging ประเภทหนึ่งแต่ที่คนจะกลัวก็คือมันจะต้องเข้าไปนอนอยู่ในอุโมงค์แคบๆถ้าคนที่กลัวการอยู่ในที่แคบก็จะลำบากนิดนึงบวกกันในขณะที่ทำเนี่ยนะคะขณะที่เครื่องมันทำงานเนี่ยมันจะมีเสียงค่อนข้างดังมากตอนที่หมอไปนอนทำเนี่ยเขาจะให้ earplug เนี่ยอุดไว้ในหู earplug อุดในหูแล้วใส่ที่ครอบหูแล้วก็ตามก็ยังได้ยินเสียงเนาะแต่แปลกอะ่ะมัน45 นาทีนั้นหมอก็ยังนอนหลับได้ใช้ในการทำถึง45 นาทีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเด็กเล็กๆบางทีลำบากนะคะหรือว่าในคนที่กลัวกันอยู่ที่แคบก็อาจจะลำบากนิดนึงเวลาไปตรวจ MRI นั่นนะคะผลที่เราจะได้กลับบ้านเราจะได้เป็นกระดาษแบบนี้ค่ะ MRI กับ MRA เราจะได้เป็นผล report ซึ่งเกิดจากการอ่านของคุณหมอเอ็กซเรย์เนาะแต่ว่า benefit ของการที่มีเพื่อนอยู่ที่นี่หมอก็ขอ ดูตัว imaging จริง ๆ เลยจากภาพคอมพิวเตอร์สกรีนนะคะ ซึ่งก็ได้เข้าไปดูเนื้อสมองของตัวเองด้วย เวลาเราทำ MRI เนี่ย มันดูอะไรได้บ้าง มันดูเนื้อสมองค่ะ มันก็ดูคุณภาพของเนื้อสมองเราได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นรอยหยักนะคะ เนื้อสมองเป็นยังไง เนื้องอกหรือไม่นี่ก็สามารถดูได้นะ ดูช่องว่างในสมองนะคะ ปริมาณน้ำในสมองอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่นะคะว่าสมองที่เสื่อมเนี่ยนะคะ หยักสมองจะตื้นขึ้น เนื้อสมองมันก็จะฟีบลงเหี่ยวลง ก็จะมีปริมาณน้ำในสมองที่เพิ่มมากขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็พอจะดูเขาเรียกว่าคุณภาพเนื้อสมองโดยรวมได้คร่าวๆจากการที่เราดู MRI เนาะซึ่งของหมอก็ตรวจมาก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดีหยักสมองดี เนื้อฟูอิ่มปกตินะคะ ปริมาณน้ำในสมองก็ปกติ ส่วนที่เราโฟกัสสุดๆเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัว MRA นะคะ หรือว่า Magnetic Resonance Angiography นะคะ ในการดูเส้นเลือดในสมองเนาะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ gold standard ในการวินิจฉัยโรคเส้นเลือดในสมองอย่างการฉีดสีหรือ angiography เนาะ แต่ว่ามันไม่ invasive มันไม่ต้องการฉีดสีอะไรเข้าไปให้มีความเสี่ยงของการแพ้เกิดขึ้นนะคะ แค่ไปนอนพร้อมกับตอนที่เราทำ MRI แล้วก็ได้ภาพรวมสุขภาพของเส้นเลือดในสมองได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อย่างในการที่เราจะ rule out เจ้าตัว AVM กับ aneurysm เนี่ยนะคะ อย่างเจ้า aneurysm เนี่ยนะคะ ความจำเพาะเจาะจงใน aneurysm ที่มากกว่า 3 มิลเนี่ยนะคะ สูงถึง 85-95%เลยทีเดียว ในการวินิจฉัย AVM ก็เช่นกันนะคะ ก็มี sensitivity ที่ดีนะคะ เมื่อ AVM เนี่ยนะคะ มีขนาดมากกว่า 1 เซน ทีนี้เราไปตรวจก่อนเนี่ยแล้วเกิดเจอขึ้นมาเนี่ย มันมีข้อดีอย่างไร ถ้าเราเนี่ยรู้ก่อนเนี่ยนะคะเราสามารถรักษาได้ก่อนค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราพบ aneurysm เนี่ยนะคะหมอก็สามารถที่จะวางแผนการผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นการใส่คลิปนะคะ หรือใส่ขดลวดเข้าในส่วนที่เป็น ส่วนที่โป่งพอง หรือแม้กระทั่งการใส่ stent เพื่อจะ divert เลือด หรือเปลี่ยนทิศทางของเลือดให้ไปทางอื่น หรือดังในกรณี AVM เนี่ยถ้าอยู่ในบริเวณที่ผ่าตัดได้ไม่ยากเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะรักษาได้ด้วยการผ่าตัด ซึ่งทั้งสอง condition เราก็รู้ก่อนเนี่ยรักษาก่อนดีกว่ารอมันแตกนะ ซึ่งโอกาสในกรณีที่มันเกิดการแตกขึ้นมานะคะ โอกาสที่จะมีผลข้างเคียง แล้วก็กลับมาเป็นปกติเนี่ยน้อยมากทีเดียวค่ะ ด้วยผลอย่างที่คาดก็คือว่าหมอก็ไม่มี AVM แล้วก็ไม่ได้มีเจ้าตัว aneurysm เนี่ยนะคะในสมอง แต่สิ่งที่เป็น incidental finding ที่ไปเจอในขณะที่ไปตรวจนั่นก็คือ เส้นเลือดตีบนะคะหรือเรียกว่า focal stenosis เป็น mild to moderate focal stenosis ที่ vertebral artery 1 จุดในส่วน V4 segment ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในสมองนี่แหละ ตอนแรกตกใจนะ ไปส่องใกล้ๆสกรีนเลยว่ามันแบบเฮ้ยมันก็เห็นดูว่ามันเป็นตีบนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในการทำ MRA ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการ capture phase ในขณะที่แบบหัวใจเราแบบ เต้นนะคะ มีโอกาสที่จะเกิด 1 false positive ได้ทำให้เรามองเห็นเป็นการตีบได้ ทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ตีบเหมือนตอนที่มันบีบอย่างเงี้ยค่ะเนาะเลือดมันแบบขนาดมันมี motion เนาะมันไม่เหมือนการฉีดสี เพราะฉะนั้นเราเช็คด้วยการทำอะไร transcranial Doppler ultrasound transcranial Doppler ultrasound นะคะเป็นการตรวจที่ non invasive เช่นกันในการใช้ Doppler ultrasound ในการที่จะดู blood flow หรือการไหลเวียนของเลือดที่อยู่ในสมองนะคะโดยการใช้คลื่นเสียงเนาะเพื่อดูว่าเส้นเลือดเนี่ยนะคะในบริเวณที่มีปัญหาอย่างตรงนี้มันอยู่ที่ posterior circulation นะ เราดูว่าเส้นเลือดเนี่ยมันไหลเวียนไปดีหรือไม่ถ้ามันมีการตีบเนี่ยนะคะมันก็จะต้องพบว่าการไหลเวียนเลือดบริเวณนั้นไม่ดี อีกส่วนหนึ่งเป็นการเช็คเรียก collateral เส้นเลือดที่มาช่วยเสริมด้วยว่าทำงานได้ดีด้วยหรือไม่ มันมีโอกาสที่จะเป็น stroke หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหมอก็ได้ไปตรวจด้วย ซึ่งมันก็อยู่ในแพ็กเกจที่ตรวจนี่แหละเนาะซึ่งการตรวจมันก็จะมาเป็น แบบนี้ ตอนทำนะคะเขาก็จะตรวจเส้นเลือดโดยการใช้โพรบอะมาถูบริเวณตรงแบบหน้าหูนะคะ ตรงกระบอกตานะคะ แล้วก็บริเวณท้ายทอยเนาะ อย่างจุดที่เราจะดูก็คือ posterior circulation เพราะว่า vertebral artery เนี่ยนะ มันก็ไปเลี้ยงส่วนของสมองด้านหลัง cerebellum brain stem อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรวจออกมาก็ เนี่ยหน้าตาผลตรวจ ก็ตรวจออกมาเส้นเลือดก็คือไหล flow ดีไม่มีปัญหาเลยนะ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยนะคะ มันก็เป็น false positive ได้นะคะ จริงๆ confirm ก็คือการฉีดสีอะแต่ก็ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะไปฉีดสีเพราะมันมีความเสี่ยงเนาะความเสี่ยงที่เราจะแพ้สารฉีดสีนะคะ การฉีดสีเนี่ยปกติเนี่ยนะคะ เวลาแพ้ก็มีโอกาสที่จะแบบแพ้รุนแรงถึงขั้นแบบถึงชีวิตได้เหมือนกันเนาะมันเนี่ยอาจจะถ้ายังสงสัยอยู่ก็อาจจะ repeat ซ้ำซึ่งหมอคิดว่าอาจจะ repeat ในอีก1ปีนะคะดูว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยมันยังเป็นอยู่หรือเปล่าเนาะอันที่2ถ้ามันเป็นการตีบจริง nature ของการตีบเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเป็นจากไขมันไปเกาะหรือไม่เนาะเพราะมันมีผลในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราต่อไป สมมุติถ้าเราคิดใน worst case scenario ว่าไอ้จุดที่เราเห็นตีบนั้นเป็นจุดตีบจริงเนี่ยนะคะ หน้าตามันไม่เหมือนกันตีบ ซึ่งเกิดจากเขาเรียกว่า atherosclerosis หรือว่าเส้นเลือดแข็ง เพราะว่าอะไร เราตรวจเช็คคุณภาพเส้นเลือดที่สมองแล้วเราตรวจ carotid Doppler ultrasound เจ้า carotid Doppler ultrasound เนี่ยก็เป็น non invasive procedure ที่ใช้คลื่นเสียงก็คือ Doppler ultrasound นะคะในการดูเส้นเลือด carotid artery ที่ไปเลี้ยงสมอง ไม่มีรังสี non invasive ไม่เจ็บตัว โพรบก็จะมาถูตรงคอตรงเส้นเลือดที่คอนะคะ เราจะเห็นภาพเส้นเลือด เห็นคุณภาพเส้นเลือดเลย เห็นผนังเส้นเลือดเลยนะ เห็นว่ามี plaque ไหม สามารถรู้ด้วยนะว่าไอ้ plaque นะคะ หรือไอ้ตัวก้อนหินปูนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ nature ของมันเป็นอะไร มีความเสี่ยงกับการจะแตกหลุดแล้วไปเป็น stroke หรือไม่ ในการทำ carotid ultrasound เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ ในการ identify ความเสี่ยงของการเกิด stroke ได้อย่างหนึ่งนะคะ ดู speed ดู flow ของเส้นเลือด ตอนทำก็คือไม่เจ็บเลย ก็เอาโพรบมาถูๆตรงคอ หมอก็ดูหน้าจอไปก็เห็นโอ้เส้นเลือดดูดีนะ elasticity ดูดี นี่เป็นผล carotid Doppler ultrasound นะ ก็คือเส้นเลือดนี่นะคะ ทุกเส้นนะคะ CCA ICA ECA นะคะ ทุกเส้นไม่มี plaque เลย ผนังเส้นเลือดดี elasticity ดีนะคะ flow ดีนะ คือ นอกจากนั้นหมอก็ตรวจสุขภาพร่างกายตัวเองทุกปีอยู่แล้วนะ เคยได้ตรวจ calcium score เลยคือแคลเซียมที่เกาะที่ผนังเส้นเลือดที่หัวใจ คือปกติเนี่ยการเกิด atherosclerosis หรือเส้นเลือดแข็งอะเส้นเลือดมันเป็น whole system อะเวลาคนที่จะมีปัญหาเส้นเลือดแข็งอะมันไม่ได้มีแค่ที่สมองอย่างเดียว ไม่มีหนึ่งจุดแน่นอน มันจะต้องเกิด focal หลาย ๆ จุด แล้วมันก็มักจะเกิดที่หัวใจด้วยสมองด้วยว่าเส้นเลือดมันก็เป็น whole system เนาะไม่มี evidence ของการเกิดแบบนั้นเลยนะคะ calcium score เป็น0นะคะ echo ก็แล้วนะคะก็ปกติหัวใจบีบได้ดีปกติ ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนาะไขมันไม่เคยมีปัญหาไขมันในเลือดสูงเลย LDL ก็ไม่สูง อะไรก็มีค่าการอักเสบก็ไม่สูงนะคะ ก็คือ very low risk นะคะของการที่จะเกิดนะคะเนี่ยก็เลยไม่คิดว่า nature ของการเกิดการตีบเนี่ยนะคะ เกิดจาก atherosclerosis หรือเส้นเลือดแข็ง แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ มันเกิดจากเขาเรียกว่า dissecting artery ก็คือมีการฉีกขาดภายในผนังเส้นเลือด ซึ่งเจ้าตัว vertebral artery เองจริงๆเนี่ยนะคะ ก็พบ report ว่ามีการฉีกขาดเนี่ยได้บ่อย โดยเฉพาะในส่วนที่อยู่ที่คอเนาะ แต่ว่าจริงๆ ส่วนที่หมอเจออ่ะมันเป็น V4 segment V4 เนี่ยมันอยู่ในสมองนะคะ ถ้ามันเจออยู่บริเวณคอเนี่ยอาจจะ assume ไปเลยว่ามันอาจจะมีเส้นเลือดฉีกขาดด้านในนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุที่เรียกว่า whiplash อะอย่างแบบกระชากหัวแรงๆ หรือบางคนเป็นนวดนะคะ ไปทำแบบเหมือน chiropractic กระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการบาดเจ็บของเส้นเลือดภายในผนังเส้นเลือดคือโดยกลไกธรรมชาติถ้ามันมีการฉีกขาด ร่างกายเรามันจะมาซ่อมในการมีไฟบรินนะคะ มี plaque อะไรมา heal แผลบริเวณนั้น มันก็อาจจะทำให้เส้นเลือดบริเวณนั้นเนี่ยมันตีบแคบลงได้ ซึ่งถ้ามันเป็นจริงๆเนาะตรงจุดนั้นมันก็เป็นจุดที่หมอก็มีความเสี่ยงจะเกิด stroke ได้เหมือนกันนะ โดย test อื่นๆที่มีตรวจนะคะก็จะมี EKG แล้วก็เป็นการตรวจการทำงานของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อันนี้ก็คือปกติดี อันนี้ก็เป็น EKG ของหมอเนาะ นอกจากนี้ยังมีการตรวจนะคะเจ้าตัว ABI หรือว่า Ankle Brachial Index Testing ใน test เนี่ยมันจะมีการวัดความดันของ brachial artery ที่ต้นแขนนะคะ แล้วก็ที่ข้อเท้านะคะ การวัดเนี่ยเพื่อประเมินว่ามีโรคของเส้นเลือดของส่วนปลายแล้วก็ peripheral arterial disease นะมันบ่งบอกอะไร มันบ่งบอกความเสี่ยงของการเกิดโรคของเส้นเลือดที่หัวใจได้ด้วยเนาะ ค่าปกติอยู่ที่1ถึง1.4 นะคะ ของหมอก็ ABI เนี่ยที่ข้างขวาอยู่ที่ 1.18 ข้างซ้าย 1.17 เนาะก็อยู่ในเกณฑ์ปกติหมด มันบ่งบอกอะไรได้ อย่างสมมติถ้าเกิดค่า ABI ที่มันน้อยกว่า 0.9 บ่งบอกว่ามีโรคของเส้นเลือดนะคะในส่วนปลายได้ อย่างคนสูบบุหรี่เยอะๆ ยังมีความเสี่ยงนะจะเป็น peripheral arterial disease นะคะ ถ้า ABI ที่มีมากกว่า 1.4 ก็บ่งบอกถึงเส้นเลือดมันมีความแข็ง มันมีความ stiff นะ ก็ต้องประเมินโรคของหัวใจด้วย แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการตรวจเลือดนะคะ ซึ่งก็จะเป็น screening นะคะความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ lipid profile นะคะไม่ว่าจะเป็น total cholesterol HDL LDL ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ติงนิดนึงว่าขนาดตรวจ specific อย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาใช้การตรวจ LDL เป็นแบบ calculated คือใช้การคำนวณอะไม่วัดเป็น direct LDL แต่ว่าคือจริงๆโดยปกติแล้วหมอไขมันไม่ได้สูงอยู่แล้ว ก็คือไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้concern เรื่องนี้มาก แต่จริงๆ ถ้าเขาจะทำให้ดีมากขึ้นไปกว่านี้นะคะ ค่า LDL ควรจะเป็น direct LDL เนาะไม่น่าจะเป็นค่าที่เกิดจากการคำนวณนะคะ เพราะว่าถ้าในกรณีที่คนไข้มีไตรกลีเซอไรด์ที่สูงมากกว่า 200 เนี่ยค่านี้มันก็จะเชื่อถือไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็มีการสกรีนเบาหวานก็มีตรวจแบบ fasting blood sugar กับ hemoglobin A1C หรือน้ำตาลสะสมนะคะ ซึ่งก็ดี อันนี้ก็ไม่มีปกติหมอก็ hemoglobin A1C ก็ต่ำมากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนแบบกินค่อนข้างจะ low carb นิดหนึ่งเนาะก็ตัดปัจจัยเสี่ยงไปแล้วสองละไขมันเบาหวานนะคะ แล้วก็ค่าไตก็ปกติเนาะก็เป็นแบบสกรีนรวมๆนะคะ ก็ถือว่าได้ประโยชน์แล้วก็ได้picture โดยรวมในค่อนข้างดี ทีนี้หมอจะ follow up อย่างไร จะปฏิบัติตัวอย่างไงในเมื่อเราก็เจอว่ามีการอ่านผลว่ามี focal stenosis อย่างที่บอกไปว่าถึงแม้ว่าเราจะเช็คว่าtranscranial เนี่ยนะคะ double ultrasound เนี่ยมันปกติ มันก็ยังจะติดอยู่นิดนึงว่ามันใช่ไม่ใช่จริงๆ ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็จะมีการ follow up อีกทีนึงแหละค่ะ ที่ 1 ปีจะทำ MRA ซ้ำนะคะว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นfalse positive จริง ๆ หรือไม่นะคะ แต่ในขณะนี้เราก็เพื่อไม่ประมาทนะ ก็ยังคงดูแลสุขภาพเปรียบเสมือนหนึ่งว่าตรงจุดนั้นมีการตีบนะคะซึ่งเนี่ยถามว่าทำยังไง เราต้องป้องกันไม่ให้เกิดการตีบเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการอุดตันบริเวณนั้นเพราะถือว่าตรงนั้นเป็นจุดอ่อน 1 จุดแล้วนะคะนั้นทำอะไรได้บ้าง ได้ตั้งแต่พฤติกรรมการกินเลย โดยปกติแล้วถ้าเกิดมีเขาเรียก evidence หรือหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีการตีบตันของเส้นเลือดเนี่ยนะคะ อย่างสมมติเส้นเลือดหัวใจอะปกติคุณหมอ cardio med เนี่ยเขาก็จะ keep LDL cholesterol นะคะที่ต่ำกว่า 70 เลย ซึ่งถ้าเป็น neuro สมองเนี่ยเขาก็ keep ที่ต่างกันค่ะเขา keep น้อยกว่า100ซึ่งนี่หมอทำได้อยู่แล้ว ปกติ LDL cholesterol ก็น้อยกว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่ ปริมาณเท่านั้นนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสาเหตุสำคัญเนี่ยนะคะของการเกิดเส้นเลือดตีบเนี่ยมันเกิดจากไอ้ไขมันที่มันไปเกาะเนี่ยมันเกิดการอักเสบเลยที่เรียกว่า oxidized LDL เจ้า LDL เองไม่ใช่ตัวไขมัน แต่ LDL เนี่ยเป็นไลโปรโปรตีนเป็นตัวขนนะคะคอเลสเตอรอลไปเนาะซึ่งถ้าของที่เขาขนไปนะคะมีความสามารถในการอักเสบพร้อมเกาะติดเหมือนมีกาวเกาะแปะๆหรือมุดเข้าไปในผนังเส้นเลือด มันก็จะทำให้เกิดเส้นเลือดแข็งทำให้เกิดการตีบเกิดขึ้นนะคะปัจจัยหลักจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ลดปริมาณนะคะ แต่ควบคุมคุณภาพด้วยคือป้องกันไม่ให้ตัวไอ้ตัวคอเลสเตอรอลของเราเนี่ยมันเกิดการออกซิไดซ์หรือไขมันเรามันไม่หืนเนาะซึ่งอะไรจะช่วยได้บ้างนะคะ รับประทานอาหารค่ะ ที่ good quality ของ fat พยายามเลี่ยงโอเมก้า 6 นะซึ่งได้จากน้ำมันพืชนะคะ ซึ่งมันเป็นไขมันที่ มีความสามารถในการก่อการอักเสบนะคะ ก็เลี่ยงของทอด high heat เนี่ยนะคะก็ทำให้ไขมันของเราเนี่ยนะคะมันมีความง่ายกับการอักเสบอยู่แล้ว เป็นสารก่ออักเสบเนาะ อะไรที่ทำให้เกิดการสร้าง LDL คอเลสเตอรอลสูง จริงๆ LDL ที่เราเจอว่ามันสูงเนี่ยมันส่วนที่มันมาจากอาหารเนี่ยน้อยนิดมากเลย มันเกิดจากตับสร้าง ซึ่งอะไร เครียดตับสร้าง LDL คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้น อะไรเพิ่ม LDL cholesterol น้ำตาลค่ะ การกินของหวานเบเกอรี่ trans fat ใดๆ เลี่ยงพวกนี้ปกติหมอไม่กินอยู่แล้วหมอเป็นคนไม่ชอบกินขนมหวานเป็นพวกเบเกอรี่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ fat เลือก quality fat เป็น mono saturated fat นะคะพันธะเดี่ยวอย่างเช่นใช้อะโวคาโดนะคะ หรือว่าการใช้ olive oil เนาะแต่ก็ในปริมาณพอเหมาะนะมันกินพวกไขมันเยอะมากเกินไปมันก็อ้วนได้นะคะ แล้วก็ ในการที่ปรุงอาหารแล้วก็อย่ารับประทานอาหารที่เป็น high heat มากจนเกินไปมันทำให้ไขมันที่เรากินมันมีความอักเสบสูงนั่นเอง นอกจากนั้นอะไรที่ไปต้านการอักเสบได้นะคะ โอเมก้า 3 เนาะมันก็ช่วยทำให้เลือดเราไหล flow ดีนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังป้องกัน fat oxidation เนาะทำให้ไขมันเราไม่เหินอันที่ 2 วิตามิน E tocotrienol อย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วในคลิปเกี่ยวกับ supplement วิตามิน E เนี่ยมันมีหลายฟอร์มนะคะเราจะมีส่วนของ tocopherol tocotrienol ซึ่ง tocotrienol เนี่ยจะเหมาะนะคะเกี่ยวกับปัญหาไขมันป้องกัน fatty oxidation เกี่ยวกับเส้นเลือดนะคะ ไม่เหมือน tocopherol นะแล้วก็ liposomal วิตามินซีเวลาเราได้ antioxidant เข้าไป 2 ตัวเนี่ยนะคะมันก็ช่วยทำงานเสริมฤทธิ์กันโดยเฉพาะ liposomal มันก็จะสามารถที่จะละลายในไขมันได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็ไปเสริมฤทธิ์การป้องกัน fat oxidation ได้ด้วย นอกจากนั้นมันดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้นเนื่องจากมันเป็น liposomal form ละลายในไขมันได้ดี สามารถผ่านผนังเซลล์ได้ดี เข้าสู่กระแสเลือดได้มากยิ่งขึ้น ก็เสริมฤทธิ์การเป็น antioxidant ให้กับสมองได้ด้วย แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ก็คือดูแลสุขภาพโดยรวม ดูแลสุขภาพเส้นเลือดโดยรวม ซึ่งมันก็จะได้ทั้ง เส้นเลือดหัวใจด้วยเนาะ แล้วก็เส้นเลือดสมองด้วยเนาะงั้น โดยหลักๆก็คือดูแลประมาณนี้แหละ แล้วก็ อีกประมาณ 1 ปี หมอก็จะทำ MRI เพื่อ confirm อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อความสบายใจนะคะ แล้วก็ผลของแต่ละคนเนี่ยนะคะจะต้อง consult คุณหมอที่ดูแลนะคะ ที่ช่วยในการแปลผลนะคะ แล้วก็วางแผนการดูแลสุขภาพของแต่ละคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะ ดูแลสุขภาพนะคะ เลือกประทานอาหารดีๆ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดระฆังเตือนเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากหมอเต้นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ